สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุป ผลมัดรวมฮานอยของวันที่ 29 มีนาคม 2568 ของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่ไปดูผลสรุปและดูแนวทางกัน เราก็มาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยวันที่ 29 มีนาคม 2568 มัดรวมฮานอยนะครับผม ท่านวางรูดไว้ 8 กับ 1 นะครับผม มาดูครับ 8 เข้า 1 ครั้ง 2 ครั้งนะครับผม 1 ครับ 1 2 3 นะครับ 3 มา1 มา 3 ครั้งนะครับ ตัวรูดเข้าทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ดีใจด้วยครับผมนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะเข้าไปที่ 02 นะครับ นะครับ ตรงนี้คัดมาให้แล้วนะครับใน 15 ตัวนั้นนะครับ ใน 15 ตัว นี่ครับที่ขีดไว้นะครับผม นะครับ คัดลงมาให้ดูตรงนี้นะครับ ก็มาดูครับผมฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก 42361 นะครับผม ก็เข้าไปที่นะครับ 61 ล่างนะครับ เข้ารูด 1 ล่างครับผม ฟาดไป 2 เด้งนะครับ ฮานอยกาชาดครับผมผลที่ออก 33502 เข้าไปที่ 02 คู่เจาะคู่เน้นนะครับผมนะครับ ล่างนะครับผม ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก 74988 ครับผม เข้าไปที่ นะครับผมเข้าที่8เข้าที่88นะครับผม ฟาดเด้ง2เด้งไปอีกแล้วครับผมนะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก761นะครับ เข้า61นะครับผม เข้ารูด1นะครับ ผม ฟาดไป2เด้งอีกแล้วครับผมนะครับ ฮานอย VP ครับผมผลที่ออก03150เข้ารูด1ครับผมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ได้8เด้งนะครับใน5ฮานอย ก็พอเป็นค่ากับข้าวอยู่ครับ มาดูต่อครับผมท่านอาจารย์ให้รวยวางอะไรไว้ให้นะครับวันที่30นะครับพรุ่งนี้นะครับ 30 มีนานะครับ68วัดรวมฮานอย นะครับ ก็มี35 37 39 30 31ครับ57 59 50 51 79ครับ70 71 90 91 01ครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ VIP ท่านอาจารย์ให้รวยเน้นไปที่ 30 และ 31 นะครับ เน้นไปที่ 79 และ 70 เน้นไปที่ 9101 นะครับผม 6 คู่ ตัวรูดก็เน้นไปที่ 0 กับ 1 นะครับผม นะครับ แคปหน้าจอได้เลย FC นะครับ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีครับผม รวย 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 รวยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ